อำเภออบต.สหัสขันธ์งดออกใบอนุญาตฟาร์มหมูในพื้นที่หลังกลิ่นขี้หมูกระทบชาวบ้าน กลิ่นขี้หมูจากฟาร์มเอกชนที่กำลังส่งผลกระทบต่อ สุขภาพชาวบ้านที่ตำบลสหัสขันธ์ล่าสุดทางนายกอบต.สหัสขันธ์ระงับการออกใบอนุญาตการสร้างและขยายฟาร์มเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูในพื้นที่อย่างเด็ดขาดให้เวลาฟาร์มเก่าปรับปรุงกลิ่นสองเดือนจากกรณีชาวบ้านสองในตำบลสหัสขันธ์และตำบลนามะเกลืออำเภออำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับความเดือดร้อนจากกลิ่นเหม็นของขี้หมูที่โชยมาจากฟาร์มเลี้ยงหมูเอกชนสิบหกฟาร์มโดยมีผลกระทบจากมลภาวะเป็นพิษทางอากาศส่งผลให้สุขภาพจิตเสียปวดหัวปวดประสาทและเจ็บป่วยด้วยโรคทางลมหายใจเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรีบแก้ไขมีการล่ารายชื่อและร้องทุกข์กล่าวโทษเอกชนและผู้เลี้ยงหมู ให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายล่าสุดทางนายอำเภอสหัสขันธ์ได้เรียกทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าประชุมเพื่อหาข้อสรุปในการแก้ไขปัญหาร่วมกันตามข้อที่เสนอแล้วนั้น ล่าสุด วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บรรยากาศในหมู่บ้านถ้ำปลาหมู่สามและหมู่สิบเอ็ดตำบลสหัสขันธ์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ยังคงถูกปกคลุมไปด้วยกลิ่น เหม็นของขี้หมูเป็นระยะตามจังหวะที่กระแสลมพัดพามาขณะที่นายธวัชชัยบุญธานันท์นายกอบต.สหัสขันธ์พร้อมผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่อบต.สหัสขันธ์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้ลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหากลิ่นเหม็นของขี้หมูในฟาร์มและให้กำลังใจเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูอย่างต่อเนื่อง นายนิติชัยประเสริฐสุขนักวิชาการการส่งเสริมตัวแทนบริษัทเอกชนที่เข้ามาทำการส่งเสริมเลี้ยงหมูกล่าวว่ารูปแบบของฟาร์มนั้นเป็นมาตรฐานที่บริษัท นำมาใช้ เกษตรกรหาผู้รับเหมาเองส่วนกลิ่นเหม็นของขี้หมูเกิดจากการบริหารจัดการบ่อบำบัดยังไม่เสร็จสมบูรณ์โดยเป็นบ่อดินที่เกษตรกรทำเองจึงเป็นบ่อกำจัดของเสียที่ไม่ได้มาตรฐานเกิดการพังทลายทำให้พื้นที่เก็บกักของเสียลดน้อยลงหลังเกิดปัญหาพยายามจะดำเนินการแก้ไขซึ่งการแก้ไขระยะสั้นมีทั้งใช้สาร อี เอ็ม สำหรับดับกลิ่นและทำม่านน้ำเพื่อดูดซับกลิ่นไม่ให้กระจายออกไปสู่ชุมชน นายนิติชัยกล่าวอีกว่าเนื่องจากหมูที่เลี้ยงในฟาร์มแต่ มีจำนวนนับพันตัวและกำลังเติบโตขึ้นการให้อาหารก็เพิ่มมากขึ้นจึงเกิดมูลหมูในปริมาณที่มากขึ้นในขณะที่ระบบการจัดการของเสียยังไม่สมบูรณ์จึงเป็นสาเหตุของการเกิดกลิ่นเหม็นดังกล่าวอย่างไรก็ตามปัญหาที่เกิดขึ้นจะได้เร่งแก้ไขโดยในระยะยาวจะมีการติดตั้งระบบถุงแก๊สที่เป็นเป็นการทยอยทำเพราะต้องรอจำหน่ายหมูออกจากฟาร์มก่อน ซึ่งในการจัดทำระบบกำจัดของเสียที่ได้มาตรฐานน่าจะใช้วงเงินประมาณ สี่แสนแปดหมื่น บาทโดยเกษตรกรต้องยื่นขอสินเชื่อกับธนาคารธกสเป็นการขยายวงเงินกู้เพิ่มจากเดิมรายละประมาณหกล้านบาทกำหนดเวลาไว้สองเดือนการแก้ไขปรับปรุงแล้วเสร็จจะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับธกสอนุมัติสั่งจ่าย ด้านนายธวัชชัย พุนธานันท์ นายกอบต.สหัสขันธ์กล่าวว่าหลักเกณฑ์การขออนุญาตสร้างฟาร์มเลี้ยงหมูเป็นไปตามข้อบัญญัติของอบต.สหัสขันธ์และสาธารณสุข ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่ตนจะเข้ามาเป็นนายกอบต.สหัสขันธ์จากปัญหาที่เกิดขึ้นและนำมาสู่การประชุมทุกภาคส่วน เพื่อหาข้อสรุปแก้ไขปัญหาทั้งระยะสั้นและยาว จนเป็นที่เข้าใจและชาวบ้านผู้ร้องเรียนก็พอใจให้โอกาสปรับปรุงกำจัด กลิ่นเหม็นจากฟาร์มหมู ทางนี้นายอำเภอสหัสขันธ์ยังได้กำชับให้ตนติดตามผลการแก้ไขปัญหาเพื่อให้เกิดความต่อเนื่อง และที่สำคัญอีกประการคือกำชับเรื่องงดการออกใบอนุญาตขยายโรงเรือน หรือฟาร์มเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ซึ่งตามแผนที่ของ โยธาธิการและผังเมืองตำบลเราเป็นพื้นที่สีเขียวหรือพื้นที่เกษตรกรรม นายธวัชชัยกล่าวอีกว่าสำหรับพื้นที่ตำบลสหัสขันธ์ได้ออกใบอนุญาตสร้างฟาร์มเลี้ยงไก่ ยี่สิบ ฟาร์ม ซึ่งไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน และกำลังขออนุขออนุญาตขยายอีกสองฟาร์ม ขณะที่การขออนุญาตสร้างฟาร์มเลี้ยงหมูที่เป็นปัญหาอยู่นี้จำนวน แปด ราย พบว่าได้รับใบอนุญาตรับรองมาตรฐานเพียง ห้า ราย กำลังขออนุญาต หนึ่ง ราย และยังไม่เลื่อนเรื่องมาอีก สอง ราย อย่างไรก็ตามสำหรับฟาร์มเลี้ยงหมู เนื่องจากเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูได้ลงทุนไปมาก มติที่ประชุมจึงให้ให้โอกาสแก้ไขปรับปรุงมาตรฐานฟาร์ม โดยมีกรอบเวลากำหนด สอง เดือน ขณะที่ฟาร์มไก่อีก สอง รายที่กำลังขออนุญาต คงต้องระงับไว้ก่อน และในช่วงนี้รวมถึงในอนาคต ในพื้นที่อบต.สหัสขันธ์จะไม่มีการออกใบอนุญาตสร้างฟาร์มเลี้ยงไก่และฟาร์มเลี้ยงหมูอีก เนื่องจากเป็นพื้นที่สีเขียว จะเป็นการทำลายภาพลักษณ์แหล่งท่องเที่ยวและอาจเกิดปัญหาซ้ำอีก ขณะที่พลตำรวจเอกแมนเสรฉาย ผู้กำกับการสภ.สหัสขันธ์กล่าวว่า กรณีชาวบ้านเข้าแจ้งความร้องทุกข์เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกหก ที่ผ่านมานั้น เจ้าหน้าที่ได้พิจารณาคำร้องและได้ลงบันทึกประจำวันไว้ จากนั้นประสานภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อเพื่อทราบข้อเท็จจริงเบื้องต้น และเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หกหก ที่ผ่านมา ได้มอบหมายตัวแทนเข้าประชุม ผลกระทบ จากฟาร์มเลี้ยงหมูกับทุกฝ่ายที่ห้องประชุมอำเภอสหัสขันธ์ หลังการประชุมทราบว่าชาวบ้านผู้ร้องเรียนได้รับความพอใจ โดยให้โอกาสทางผู้ประกอบการเลี้ยงหมูแก้ไขปรับปรุงตามระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งเป็นการเข้าใจกันดีของทุกฝ่าย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงไม่ได้เรียกใครมาสอบปากคำ ขอบคุณที่มาของข่าวจากไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช